ข้อมูลข่าวสารสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ข่าวบิดเบือนกรณีการบินไทยเปิดรับสมัครงานรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ ตามที่มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการบินไทยเปิดรับสมัครงานรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ ผ่านเพจ Phuket International Airport ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน พบว่าข้อมูลที่ปรากฏดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ เนื่องจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า การบินไทยไม่ได้ประกาศเปิดรับสมัครงานดังกล่าวผ่านเพจ Phuket International Airport แต่อย่างใด ขออย่าหลงเชื่อการแอบอ้างจากเพจปลอมและมิจฉาชีพ อย่าแอดไลน์ อย่าโอนเงิน อย่ากดลิงก์ หรือติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นข้อมูลที่มีการโพสต์และแชร์ต่อในขณะนี้จึงเป็นข้อมูลบิดเบือน ไม่ควรแชร์ไม่ควรส่งต่อ หากประชาชนมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า หก หนึ่ง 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 ด้วยความห่วงใยจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด